ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ วันไหนๆก็เป็นวันพิเศษของคุณแม่ได้นะคะสำหรับใครที่วันนี้ไม่รู้จะพาคุณแม่ไปไหน ลองพาท่านไปทานอาหารบรรยากาศอบอุ่น วิวดี อาหารรสชาติเลิศ เติมเต็มทุกช่วงเวลาของครอบครัวให้แสนพิเศษ นั่งกินอาหารกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ชบาจัดมาให้ค่ะกับ 12 ร้านอาหารไทยบรรยากาศดีที่ทั้งครอบครัวไม่ควรพลาด พร้อมแล้วก็จูงไม้จูงมือเข้าร้านพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเดิมร้านแรกด้วยสามเสนวิลล่าร้านอาหารไทยบรรยากาศดีในนนทบุรี ต้นตำรับเบียร์วุ้นแก้วแช่ เจ้าแรกของไทย ภายในร้านตกแต่งสไตล์อังกฤษแบบคลาสสิก มีโซนสวนดอกไม้สวยงาม เหมาะสำหรับวันแม่ที่จะมาถึงนี้สุดๆ ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารครอบครัว ร้านอาหารวันแม่เพื่อมาทานข้าววันแม่ในปีนี้ บอกเลยตอบโจทย์มากๆ มาร้านนี้แล้วลองมาสั่งขาหมูทอดเยอรมันนะคะ สูตรสามเสนวิลล่านั้นชิ้นโต ทอดมากรอบนอกนุ่มใน กินกับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวาน แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดแซ่บเวอร์ค่ะ หรือจะเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ปลาหมึกแดดเดียว หมูสะเต๊ะชาววัง ปูนิ่มทอดกระเทียม รับรองว่าคุณแม่ต้องชอบมากแน่ๆ ร้านที่2นะคะ บ้านเคียงดิน ร้านอาหารไทยบรรยากาศดีบนถนนอักษะค่ะ ตัวร้านโดดเด่นด้วยเนื้อที่สุดกว้างขวาง ตกแต่งสวยเหมือนอยู่แถบชนบทอังกฤษเลยค่ะ มีทั้งโซนที่เป็น indoor แล้วก็ outdoor บรรยากาศดีสุดๆ มีทะเลสาบด้วย ยิ่งตอนเย็นๆนี่โรแมนติกมาก หากพาคุณแม่มาทานข้าววันแม่ต้องชอบแน่ๆ เมนูแนะนำนั้นนะคะ ก็จะเป็นขาหมูเยอรมัน ปลากระพงเจียนเต้าเจี้ยวสูตรโบราณ ซี่โครงหมูอบกาแฟและน้ำผึ้ง สลัดแซลมอนลมควัน และตบท้ายด้วยของหวานนะคะ เป็นกล้วยหอมทอด น่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นร้านครัวดอกไม้ขาวค่ะ ซึ่งชื่อร้านนี้ได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระเทพนะคะ เป็นร้านอาหารไทยบรรยากาศดีสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านครอบครัว แบบอาหารไทยในเมือง ชบาคิดว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านบรรยากาศดีแห่งหนึ่งที่น่าบอกต่อค่ะ ทุกเมนูที่สั่งไปรสชาติดีมากทั้งหมด ชบาเองก็เคยพาคุณแม่มาทานที่ร้านอาหารนี้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ชบาก็อาจจะไปกับครอบครัวอีก เมนูที่ชื่นชอบก็คือต้มยำน้ำข้นรสจัดจ้าน สดน้ำแล้วคล่องคอมาก ทานพร้อมข้าวสวยนุ่มๆ ฟินสุดๆค่ะ หรือจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาไม่อมน้ำมัน เนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน แกะทานเนื้อปลาแบบเต็มๆคำเลย และอีกหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้เนื้อ หอยลายอบเนยกระเทียม และจบด้วยของหวานเบเกอรี่น่าทานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเครปเค้กชาไทย เค้กมะพร้าวอ่อน เค้กแอลมอนด์บัตเตอร์ครีม อร่อยสุดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถัดมาเป็นอีกร้านบนถนนราชพฤกษ์นะคะ คือร้าน Villa De Bear ค่ะ เป็นร้านอาหารครอบครัวที่ราคาไม่เวอร์ ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็อากาศดี เหมาะกับการนั่งด้านนอก outdoor มากๆ เป็นร้านที่บรรยากาศดีที่ควรมาอย่างมาก อาหารจะออกแนวฟิวชั่น รสชาติกลางๆ ราคาไม่สูงพอรับได้ค่ะ Villa De Bear นั้นไม่ได้สวยแค่บรรยากาศ แต่ตัวอาหารก็รสชาติอร่อย เด็ดขาดไม่แพ้กันที่ชอบที่สุดคือหมูฮ้องนะคะ เมนูเด็ดภาคใต้ค่ะ ที่ยกให้ในเรื่องของตัวหมูสามชั้นต้มซีอิ๊วต้มมาได้เปื่อยมากๆ เนื้อนุ่มชุ่มลิ้น มันนี่แทบละลายในปากเลยค่ะ หอมเครื่องยาจีนที่ต้มมาทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆ หรือจะเป็นต้มยำทะเลมะพร้าวน้ำหอม เสิร์ฟมาแบบเป็นลูกเลยค่ะ พร้อมด้วยต้มยำรสจัดสไตล์ไทย ใช้มะพร้าวน้ำหอม เครื่องซีฟู้ดนี่อย่างกับยกทะเลมาเสิร์ฟ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปลาหมึกแน่นๆ เป็นอีกเมนูที่น่าทานค่ะ และสุดท้ายที่ไม่ควรพลาด คือปูผัดข้าว ถ้าชอบกินปูต้องกรี๊ดแน่ๆ เพราะใส่เนื้อปูกันมาแบบเกือบครึ่งโล ตักไปคำไหนก็เจอแต่เนื้อปู รับรองว่าฟินทั้งครอบครัวแน่นอน ร้านที่ 5 นะคะ คือร้านไก่ทอง ออริจินอลค่ะ อยู่ที่เมืองทองธานี ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทย บรรยากาศดี สวย สะอาด ติดแอร์เย็นสบาย จะมากันแบบเป็นครอบครัวหรือมาเป็นคู่ หรือมาเป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้ พนักงานที่นี่ก็บริการได้เยี่ยมมากๆสำหรับอาหารที่จะสั่งก็คือตับทอดกระเทียมค่ะหนึ่งในเมนูแนะนำแล้วก็เป็นเมนูสร้างชื่อให้กับร้านด้วย จานนี้ชอบมาก แล้วก็ราดหน้าฮ่องกงหมูค่ะ ราดหน้าเส้นใหญ่ที่โปะด้วยหมูนุ่มๆชิ้นโตๆผักคะน้าสดหวานกรอบนี่แหละรสชาติราดหน้าของแท้ต้องแบบนี้เลยชอบมากร้านที่ 6 นะคะ เป็นร้านหนึ่งในใจที่บรรยากาศดีมาก ก็คือกินลมชมสะพานนั่นเองค่ะ สามารถนั่งทานอาหารแล้วก็ชมบรรยากาศสะพานไปได้ด้วย บอกเลยนะคะว่าลมโกรกเย็นสบาย สมชื่อกินลมชมสะพานมาก มีเพลงเพราะรสชาติอาหารก็เยี่ยม มีให้เลือกทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารนานาชาติ ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้ เมนูแนะนำนะคะก็จะเป็นต้มยำหมูตุ๋น ตุ๋นมาแบบเข้าปากละลายเลยค่ะ น้ำซุปนั้นแทรกตัวเข้าไปอยู่ในชิ้นเนื้อละมุนมาก กุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่น่ากินสุดๆ มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ส่วนของหวานนั้นนำเสนอเป็นทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนค่ะ ตัวทับทิมกรอบมีความหอมของควันเทียน เป็นของหวานสีสวยรสดี มีความมันๆหอมๆของกะทิฟินมากค่ะคลุกเคล้าเข้ากับบรรยากาศกันเลย 7 นะคะ เรามาที่ภัตตาคารอาหารจีนใจกลางกรุงเทพค่ะ นั่นก็คือภัตตาคารแกรนด์เชียงการีล่า ที่ธานิยะนะคะ มากี่ครั้งก็ประทับใจเป็นร้านขวัญใจวัยเก่าที่จองมาทานกันแน่นขนาดตลอด ไม่มีวันไหนที่คนไม่แน่นเลยค่ะ คุณภาพของวัตถุดิบความสด รสชาติ ปริมาณ ความสวยงาม แล้วก็อุณหภูมิเวลาเสิร์ฟจัดว่าดีเยี่ยม เป็นที่น่าชื่นชมมาก มาที่นี่เมนูที่ไม่ควรพลาดก็มีทั้งหมูหันหนังกรอบ เสิร์ฟมาพร้อมกับหมั่นโถค่ะ ซาซิมิหอยสัง เนื้อกรอบหนึบๆกำลังดี อร่อยเหมือนทานเป่าฮื้อค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวที่เนื้อปลานั้นเนื้อหวานสดรสเปรี้ยวเผ็ดถึงใจ และสุดท้ายสุดเด็ดก็คือกุ้งมังกร7สี มีทั้งแบบที่เป็นซาซิมิกุ้ง หรือแบบหม้อไฟ ถือเป็นมื้อที่ฟินสุดๆค่ะ ร้านที่ 8 นะคะ บ้านเหนือน้ำค่ะ อีกหนึ่งร้านริมน้ำบรรยากาศดีใกล้ตลาดเทศบาลปทุม ขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ ทางร้านนั้นมีบริการเก้าอี้รถเข็นสำหรับลูกค้าที่สูงวัยด้วย บรรยากาศนั้นมองเห็นวิวสะพาน อากาศดีลมพัดเย็นๆ ฟังดนตรีเพราะๆ เหมาะสำหรับวันแม่ปีนี้เลยทีเดียว เมนูแนะนำก็จะเป็นต้มยำกุ้ง กุ้งตัวโตเสิร์ฟมาในหม้อ รสชาติจัดจ้านสุดๆ กุ้งแม่น้ำเผาก็ตัวโตสุดๆ หรือจะเป็นปลาแซลมอนคำหวาน บอกเลยใครมาร้านอาหารวันแม่ที่นี่แล้วก็ต้องประทับใจกลับไปแน่นอน ร้านที่ 9 นะคะ ศาลารัตนโกสินทร์ค่ะ ร้านอาหารไทยบรรยากาศดีร้านนี้ต่อให้อากาศร้อนแค่ไหนก็ยอมนะคะ เพราะสวยมากๆ โต๊ะที่ทางร้านจัดให้ก็หันหน้าออกแม่น้ำค่ะ มองเห็นวัดอรุณแล้วก็เรือที่แล่นผ่านไปมาอย่างชัดเจน ที่สำคัญกินข้าวไปมองวิวไปเพลินมาก ยิ่งมานั่งกินข้าวในวันแม่ยิ่งเหมาะค่ะ เป็นร้านอาหารวันแม่ที่ให้อารมณ์อบอุ่น เมนูขายดีของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นยำปูนิ่มค่ะ เมนูนี้ปูนิ่มทอดกรอบมากำลังดีทานกับยำมะม่วงที่เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆเข้ากันมาก หรือจะเป็นมัสมั่นขาแกะค่ะ เมนู signature มาแล้วไม่สั่งถือว่าพลาดนะคะ ไม่เหม็นกลิ่นสาบ น้ำมัสมั่นนั้นเข้มข้น ขาแกะเนื้อนุ่มๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆจานนี้ฟินเหมือนกัน แล้วก็ของหวานที่ต้องลองก็คือบราวนี่ค่ะ ตัวเนื้อบราวนี่ดีมาก อร่อยหนึบเข้มข้น ทานกับไอศครีมตัดกับสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆรสชาติดีสุด ร้านแนะนำที่ 10 นะคะ เป็นร้านอาหารไทยริมน้ำ ถ้าเพื่อนๆอยากนั่งรับลมชิลๆ กินอาหารรสชาติดี นั่งคุยสบายๆกับบรรยากาศความสุขของครอบครัว อีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำก็คือร้านสองฝั่งคลองค่ะ อยู่ตรงแจ้งวัฒนะ ร้านอาหารไทยที่นอกจากบรรยากาศน่าประทับใจแล้ว ด้านอาหารทะเลบอกเลยว่าสดมาก เมนูอื่นๆก็ดีรสเลิศเช่นกันทุกเมนู ร้านนี้คุณแม่โปรดปรานกุ้งแม่น้ำเผาค่ะ ที่ทางร้านจะมีวิธีการเผาที่ทำให้มันเยิ้มแบบพอดีกินคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดฟินมากค่ะ แล้วก็ปลาหมึกทอดกระเทียม เมี่ยงกุ้งฝอยก็อร่อย ตบท้ายด้วยไอศครีมสองฝั่งคลองนะคะ บรรยากาศกินลมชมพระอาทิตย์ตกดิน ปีนี้คงต้องจัดอีกแน่นอน ร้านที่ 11 นะคะ เป็นร้านอาหารไทยบรรยากาศดีที่ชบาแวะมาทานอยู่บ่อยๆเลย หากได้ผ่านมาแถวบางนาก็ต้องร้านนี้ค่ะ ครัวบางนาอยู่ซอยบางนาตราด 42 นะคะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆห้างเซ็นทรัลบางนาค่ะ ถ้าขับรถปักหมุดมาก็ตรงถึงร้านเลยค่ะ ลานจอดรถนั้นเพียบมาก รองรับลูกค้าได้หลากหลายกลุ่ม เมนูประจำก็คือแกงเผ็ดหมูย่าง เป็นหม้อไฟขนาดใหญ่แบบไม่มีปล่องตรงกลางนะคะ ปริมาณเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่แค่หม้อเท่านั้น หมูย่างแล้วก็เครื่องต่างๆในแกงก็จัดเต็ม ใส่พริกแกงแบบตำเองด้วย รสชาติดีมาก ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติมเลย หรือจะเป็นกุ้งซอสมะขามค่ะ กุ้งกรอบดีงาม ราดซอสมะขามฉ่ำๆ เป็นเมนูที่กินแล้วประทับใจ ที่ร้านมีเมนูของหวานน่าลิ้มลองมากมาย เลือกได้ตามใจชอบกันเลยนะคะ ร้านที่ 12 นะคะ ครัวบุษบันกุ้งเผาวอเตอร์วิวค่ะ อยู่รังสิตปทุมธานีนะคะ เป็นร้านอาหารไทยบรรยากาศดี ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พิกัดนั้นเชิงสะพานรังสิตปทุมธานี ตัวร้านตกแต่งด้วยบรรยากาศไม้ยุคเก่าเปิดโล่งโปร่งโล่งสบายค่ะ เหมาะมากกับการพาครอบครัวมานั่งทานข้าวกัน พร้อมเสิร์ฟหลากหลายเมนู กุ้งแม่น้ำเผา ทางร้านเผาสดๆ มันกุ้งเยอะมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บ แล้วก็อีกเมนูคือปลาแดดเดียวทอดกรอบค่ะ เสิร์ฟมาไซส์ใหญ่ รสชาติดี คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ อาหารไทยโบราณบรรยากาศดีๆ ลมพัดเย็นสบาย แนะนำให้ไปช่วงเย็นหน่อยนะคะ รับรองถูกใจคุณแม่แน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับ 12 ร้านอาหารไทยบรรยากาศดีที่ไม่ควรพลาดชบารวบรวมมาให้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ใช้เวลากับครอบครัวกันแบบเต็มอิ่ม แล้วก็พาคุณแม่ไปทานให้แฮปปี้กันทั่วหน้านะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ